เจาะใจปันสิ่งดีๆ เพื่อน้องกับธนาคารธนชาต
คุณผู้ชมครับทางธนาคารธนชาตกับโครงการธนชาตห่วงใยสวมหมวกนิรภัยให้น้องนะครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีครับโรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหาร โรงเรียนแห่งนี้ครับมีการจับมือกันระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียนในการรณรงค์เรื่องการสวมหมวกนิรภัยครับ ก่อนมีการรณรงค์พี่มีความรู้สึกอย่างไรกับการสวมหมวกนิรภัยให้ลูกหลานของเราครับ
จริงๆก็คิดอยู่บ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าเด็กๆเนี่ยควรมีหมวกนิรภัย แต่บางทีเราอาจจะลืมไปคือยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะคะ
หลังจากมีการรณรงค์แล้วซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ความรู้นะครับรู้สึกอย่างไรกับการสวมหมวกนิรภัยในเด็กครับ
อย่างที่คุณตำรวจจราจรก็ไม่ให้ความรู้นะคะ เขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้หมวกนิรภัย การสวมหมวกนิรภัยที่ถูกต้อง เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมีการป้องกันเนี่ยมันน่าจะดีกว่าไม่ป้องกันนะคะ อุบัติเหตุมันเป็นเรื่องใกล้ๆตัว ถ้าโรงเรียนให้การสนับสนุนน่ะแล้วผู้ปกครองมีส่วนร่วมเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นผลดีมากที่สุดนะคะ
และตอนนี้นะครับธนาคารธนชาตก็ได้ทำการมอบหมวกนิรภัยจำนวน 202 ใบให้กับโรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดราชบุรีครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของหมวกนิรภัยจำนวน 20,000 ใบที่ธนาคารธนชาตตั้งใจจะมอบให้กับ 84 โรงเรียนทั่วประเทศคุณผู้ชมเองนะครับรวมถึงหน่วยงานใดก็ตามที่อยากจะมีส่วนร่วมกับโครงการดีๆแบบนี้สามารถคลิกไปได้ที่ www.thanachartbank.co.th ครับ
ธนชาตเติมเต็มสังคมไทยให้ยั่งยืน